สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกๆคนค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ หก การบูรณาการนาฏศิลป์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ตัวชี้วัด ส สามจุดหนึ่ง ป สามทับห้า บอกประโยชน์ของการแสดงนาฏศิลป์ในชีวิตประจำวัน ต่อมาเด็กๆมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับการบูรณาการนาฏศิลป์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นได้ สอง เขียนแผนภาพการบูรณาการนาฏศิลป์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นได้ และ สาม เห็นประโยชน์ของการบูรณาการนาฏศิลป์กับกลุ่มสาระอื่น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะผังสาระการเรียนรู้ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก การบูรณาการนาฏศิลป์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นนั้น เด็กๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการบูรณาการทั้งหมด แปด กลุ่มสาระนะคะ เริ่มจากกลุ่มสาระที่หนึ่ง นั่นก็คือ กลุ่มสาระภาษาไทยค่ะ กลุ่มสาระที่สอง นั่นก็คือคณิตศาสตร์ค่ะกลุ่มสาระที่สาม คือกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ค่ะ กลุ่มสาระที่สี่ ก็คือ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระที่ห้า คือ สุขาศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระที่หก คือ การงานอาชีพและเทคโนโลยี กลุ่มสาระที่เจ็ด คือ ภาษาต่างประเทศ และกลุ่มสาระที่แปด นั่นก็คือศิลปะและทัศนศิลป์ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกลุ่มสาระที่หนึ่งกันเลยนะคะ การบูรณาการนาฏศิลป์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ค่ะเด็กๆ การเรียนวิชานาฏศิลป์นั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างทักษะ ความสามารถในการกล้าแสดงออกที่เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ ส่งเสริมให้เด็กๆนะคะ กล้าแสดงออกและ มีความดีงามทางด้านวัฒนธรรมอีกด้วยนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ ความสามารถไปบูรณาการ คำว่าบูรณาการคือการนำไปรวมกันนั่นเองค่ะนักเรียน เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ และนำไปส่งเสริมในกิจกรรมต่างๆ อันเป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นในภูมิภาคของนักเรียนเองนะคะ และเนื่องจากวิชานาฏศิลป์นั้นเป็นสิ่งสำคัญเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในหลายๆด้านค่ะ จึงสามารถนำไปบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ค่ะ การบูรณาการก็คือนำบทกลอนบทละคร วรรณคดีในภาษาไทยมาใช้ประกอบการแสดงเช่น การนำเนื้อเรื่องเรื่องรามเกียรติ์นะคะ มาแสดงโขน การแต่งคำประพันธ์ในบทร้องของการแสดงระบำ รำฟ้อนชุดต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมากลุ่มสาระที่สองคือ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ในเรื่องการนับจำนวนค่ะ คือจำนวนผู้แสดง จำนวนท่ารำ จำนวนแถว การนับจังหวะนั่นเองค่ะ เพื่อให้การแสดงเกิดความพร้อมเพรียงสวยงามนั่นเองนะคะ ต่อมา สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ค่ะ นาฏศิลป์สามารถนำไปเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์ในด้านของเสียง แสง อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆค่ะ เพื่อนำมาใช้ประกอบการแสดงให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้นี้จะเกี่ยวข้องกับด้านจิตใจ บทบาทหน้าที่และพฤติกรรมของมนุษย์ค่ะ ซึ่งการแสดงนาฏศิลป์เป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจวัฒนธรรม ประเพณี รวมถึงบุคลิก ลักษณะนิสัยของตัวละครนะคะ ที่สามารถนำสิ่งดีๆจากตัวละครตัวนั้น หรือข้อคิดจากละครนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวนักเรียนเองได้นะคะ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา การเรียนนาฏศิลป์ต้องเคลื่อนไหวร่างกายในท่าทางต่างๆ จึงสามารถนำไปเชื่อมโยงกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาได้ เพราะสุขศึกษาและพละศึกษาเกี่ยวข้องกับทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ซึ่งจะนำมาประยุกต์ใช้กับนาฏศิลป์ได้นั่นเองค่ะ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี การแสดงนาฏศิลป์จะต้องมีการประดิษฐ์อุปกรณ์ประกอบการแสดง การสร้างฉาก เวที รวมถึงการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ที่จะใช้แสดงนั่นเองค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีด้วยนะคะ เช่น การประดิษฐ์พัดเพื่อนำมาใช้ในการแสดงรำพัด หรือการประดิษฐ์โคมเพื่อนำมาแสดงในการแสดงรำโคม หรือการออกแบบเครื่องแต่งกายต่างๆนั่นเองค่ะ เจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศ การสอนเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ หรือการนำการแสดงนาฏศิลป์ให้ชาวต่างชาติชม ก็เป็นการเชื่อมโยงกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศได้นะคะ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ทัศนศิลป์ ค่ะ เด็กๆสามารถนำความรู้ด้านทัศนศิลป์ไปใช้ในการตกแต่งเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ การสร้างอุปกรณ์ประกอบการแสดง โดยใช้วิธีการตกแต่งตามหลักของศิลปะ เช่น การออกแบบลวดลายของฉากที่ใช้ในการแสดงเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ มาให้เด็กๆได้รับชม ซึ่งจะเป็นการบูรณาการการแสดงนาฏศิลป์ไทยกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูการแสดงพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทศกัณฐ์รูปอินทรา ออกเขต ภารา เลี้ยวแลพรางมา อะไร เฮ้ย ประกอดก่อน หนหรือไทย อาสุชนไล เสียได้เสียได้ นารี เฮ้ย โอ มา สิ้นบุญ ครานี้ ไอ ลิง กาลี ล่อลวงเอาดวง เออ หา หรือไทย เฮ้ย สุดรันท ด สลดใจ รับกรรม ทำไว้ แห่งพระไทย ไปราวี
การบ้านสำหรับวันนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม และหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยหก หกสิบเก้า ให้นักเรียน นำตัวอักษรหน้าคำตอบที่เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ลงไปเติมกับการบูรณาการด้านล่างนะคะ ส่วนหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง และหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ให้นักเรียน เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อนะคะ จะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน สิบ ข้อค่ะ จากนั้นเมื่อเด็กๆทำเสร็จให้นักเรียนทำหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ จะเป็นการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เมื่อเด็กๆทำครบทั้งสี่หน้าเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่นะคะ ส่งเข้าอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์ค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ส่วนตัวครูฉัตราภรณ์หรือว่าครูโจอี้นะคะ การเรียนการสอนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ สื่อการสอนจากช่องดนตรีนาฏศิลป์ไทย บายครูเนส รูปสวยๆจากชมรมนาฏศิลป์ปวส โรงเรียนปิยวัฒนศาสตร์ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด คุณครูต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งต่อไปในช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำ เด็กๆอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ